สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่วง PAT หนึ่งพาเพลินค่ะ หัวข้อของเราในวันนี้นะคะ เป็นเรื่องตรีโกณมิติค่ะ และโจทย์ที่เลือกมาวันนี้นะคะ เป็น PAT หนึ่งเดือนมีนาคม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ค่ะ และข้อที่เราเลือกมานะคะ เป็นข้อที่ สี่ ค่ะ ซึ่งโจทย์เนี่ยบอกว่าให้ a เท่ากับไซน์กำลังสองพายส่วนแปดคูณไซน์กำลังสอง สามพายส่วนแปดและ b เท่ากับไซน์กำลังสอง สามพายส่วนแปดลบไซน์กำลังสองพายส่วนแปดข้อใดต่อไปนี้ถูกต้อง ซึ่ง choice ที่เขาให้มานะคะ มีทั้งหมด ห้า ตัวเลือกนั่นเองค่ะ ตัวเลือกที่ หนึ่ง b กำลังสองลบ สี่ เอ เท่ากับ ศูนย์ ตัวเลือกที่ สอง สี่ บี กำลังสองลบ แปด เอ เท่ากับ สาม ตัวเลือกที่ สาม สิบหก เอ กำลังสองลบ แปด บี กำลังสองเท่ากับ หนึ่ง ตัวเลือกที่ สี่ สี่ เอ กำลังสองบวก b กำลังสองเท่ากับ หนึ่ง และตัวเลือกสุดท้ายค่ะ สี่ เอ กำลังสองบวก สี่ บี กำลังสองเท่ากับ หนึ่ง แต่ก่อนจะเริ่มทำโจทย์นะคะ เราต้องทำความรู้จักกับ สอง สูตรนี้ก่อนค่ะ และต่อจากนี้นะคะ อยากให้ทุกๆท่านตั้งสติและตั้งใจฟังให้ดีค่ะ เพราะเนื้อหาต่อไปนี้มีโอกาสสูงที่ทุกท่านจะงง เริ่มต้นที่สูตรแรกนะคะ ไซน์กำลังสอง a บวก cos กำลังสอง a เท่ากับ หนึ่ง สูตรนี้นะคะ เราจะอธิบายกันด้วยวงกลมหนึ่งหน่วยนั่นเองค่ะ โดยเราเนี่ยจะเริ่มจากการวาดวงกลมหนึ่งหน่วยขึ้นมาค่ะ จากนั้นเนี่ยให้วาดสามเหลี่ยมมุมฉากลงไปในวงกลมหนึ่งหน่วยนี้นะคะ ในคอแดนที่หนึ่ง และให้ด้านตรงข้ามมุมฉากนะคะ มีค่าเท่ากับ หนึ่ง ค่ะ จากนั้นเนี่ยกำหนดมุม A ขึ้นมาค่ะ และแทนค่าของแต่ละด้านลงไป จะได้ด้านข้ามเนี่ยมีค่าเท่ากับ y ด้านชิดมีค่าเท่ากับ x และด้านตรงข้ามมุมฉากเนี่ยมีค่าเท่ากับ หนึ่ง ค่ะ เมื่อเรารู้ค่าของแต่ละด้านแล้วนะคะ เราจะมาทำการหาค่า sin และค่า cos กันค่ะ ซึ่ง sin a มีสูตรว่าข้ามส่วนฉาก หรือเท่ากับ y ส่วนหนึ่ง หรือเท่ากับ y นั่นเองค่ะ ส่วน cos a นะคะ มีสูตรคือชิดส่วนฉาก จะเท่ากับ x ส่วนหนึ่ง หรือเท่ากับ x ค่ะ ทำให้ sin กำลัง สอง a เท่ากับ y กำลังสอง และ cos กำลัง สอง a มีค่าเท่ากับ x กำลังสองนั่นเองค่ะ กลับมาที่สามเหลี่ยมมุมฉากของเรานะคะ เราจะใช้ทฤษฎีบทพีทาโกรัสค่ะ ซึ่งกล่าวไว้ว่า a กำลังสองบวก b กำลังสองเท่ากับ c กำลังสองค่ะ โดยที่ a และ b เป็นด้านประกอบมุมฉาก และ c เป็นด้านตรงข้ามมุมฉากค่ะ เมื่อแทนค่าลงไปนะคะ จะได้ x กำลังสองบวก y กำลังสองเท่ากับหนึ่งกำลังสองหรือมีค่าเท่ากับ x กำลังสองบวก y กำลังสองเท่ากับหนึ่งนั่นเองค่ะ ซึ่ง x กำลังสองและ y กำลังสองมีค่าเท่ากับ cos กำลังสอง a และ sin กำลังสอง a ตามลำดับค่ะ ทำให้เราได้สูตร sin กำลังสอง a บวก cos กำลังสอง a เท่ากับหนึ่งนั่นเองค่ะ แต่เราเนี่ยต้องการเพียงค่า cos กำลังสอง a นะคะ เราจึงทำการลบ sin กำลังสอง a ทั้งสมการค่ะ จะได้ cos กำลังสอง a เท่ากับหนึ่งลบ sin กำลังสอง a ค่ะ ซึ่งสมการนี้นะคะกำหนดให้เป็นสมการที่หนึ่งค่ะ ต่อมานะคะเป็นสูตรที่สองที่เราควรจะรู้จักค่ะ สูตรนี้เนี่ยก็คือ cos สอง a เท่ากับ cos กำลังสอง a ลบ sin กำลังสอง a โดยเรานะคะจะใช้สูตรผลบวกผลต่างมุมมาใช้ในการพิสูจน์ค่ะ โดยสูตรนี้เนี่ยเขากล่าวไว้ว่า cos a บวก b เท่ากับ cos a คูณ cos b ลบ sin a คูณ sin b ซึ่ง สอง a ของเราเนี่ยมีค่าเท่ากับ a บวก a นะคะ จะได้เป็น cos a บวก a เท่ากับ cos a คูณ cos a ลบ sin a คูณ sin a จะได้ cos สอง a เท่ากับ cos กำลังสอง a ลบ sin กำลังสอง a ค่ะ และกำหนดสูตรที่สองเนี่ยเป็นสมการที่สองค่ะ และนี่นะคะก็คือหน้าตาของสองสมการที่เราได้ทำการพิสูจน์ไปเมื่อตะกี้นี้นะคะ จากนั้นค่ะเราจะแทนค่าสมการที่หนึ่งลงไปในสมการที่สองค่ะ จะได้ดังนี้ค่ะ cos สอง a เท่ากับหนึ่งลบ sin กำลังสอง a ลบ sin กำลังสอง a ค่ะ จะได้ cos สอง a เท่ากับหนึ่งลบสอง sin กำลังสอง a ค่ะ ซึ่งนี่นะคะเป็นสูตรที่สามของเรานั่นเองค่ะ สูตรนี้นะคะมีชื่อว่าสูตรมุมสองเท่าค่ะ เมื่อเราได้สูตรนี้ออกมาแล้วนะคะ เราจะดำเนินการหาค่าไซน์กำลังสอง a ซึ่งเป็นสิ่งที่เราต้องการหาจากโจทย์นั่นเองค่ะ โดยวิธีการหาไซน์กำลังสอง a นะคะ เราจะหาจากการใช้สูตรมุมสองเท่าเมื่อสักครู่นี้ค่ะ จะได้ว่า cos สอง a เท่ากับหนึ่งลบสอง ไซน์กำลังสอง a ลบหนึ่งทั้งสมการค่ะ จะได้ cos สอง a ลบหนึ่งเท่ากับลบสอง ไซน์กำลังสอง a หารลบสองทั้งสมการค่ะ จะได้ลบ cos สอง a บวกหนึ่งทั้งหมดส่วนสองเท่ากับไซน์กำลังสอง a ดังนั้นนะคะ ไซน์กำลังสอง a จะมีค่าเท่ากับหนึ่งลบ cos สอง a ทั้งหมดส่วนสองค่ะ สูตรนี้นะคะจะเป็นสูตรที่สี่ค่ะ และเป็นสูตรสุดท้ายของเราที่ใช้ในการหาคำตอบโจทย์ข้อนี้นั่นเองค่ะ กลับมาที่โจทย์ของเรานะคะ โจทย์เนี่ยบอกว่า a เท่ากับ ไซน์กำลังสองพายส่วนแปดคูณกับ ไซน์กำลังสอง สามพายส่วนแปดและ b เท่ากับ ไซน์กำลังสอง สามพายส่วนแปดลบ ไซน์กำลังสองพายส่วนแปดค่ะ พิจารณาไซน์กำลังสองพายส่วนแปดค่ะ ดังนั้นไซน์กำลังสองพายส่วนแปดมีค่าเท่ากับสองลบรูทสองทั้งหมดส่วนสี่ค่ะ ต่อมาค่ะ พิจารณาไซน์กำลังสองสามพายส่วนแปด ดังนั้นไซน์กำลังสองสามพายส่วนแปดมีค่าเท่ากับสองบวกรูทสองทั้งหมดส่วนสี่ค่ะ เมื่อเราได้ค่าของทั้งสองตัวนี้แล้วเนี่ย ให้นำไปแทนใน a และ b ค่ะ โดย a เนี่ยจะได้เป็นสี่ลบสองทั้งหมดส่วนสิบหกหรือเท่ากับหนึ่งส่วนแปดค่ะ และ b เนี่ยจะเป็นสองบวกรูทสองทั้งหมดส่วนสี่ลบสองลบรูทสองทั้งหมดส่วนสี่หรือเท่ากับรูทสองส่วนสองค่ะ และเมื่อได้ a และ b นะคะ ยังไม่จบค่ะ เราต้องนำ a และ b ไปแทนในตัวเลือกทั้งห้าตัวเลือกเพื่อหาตัวเลือกที่ถูกต้องนั่นเองค่ะ เริ่มที่ตัวเลือกที่หนึ่งค่ะ b กำลังสองลบ สี่ เอ เท่ากับศูนย์และเป็นตัวเลือกที่ถูกต้องนะคะทำให้คำตอบของข้อนี้นะคะ คือตัวเลือกที่หนึ่งค่ะ